สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำความสะอาดหัวพิมพ์เครื่องปรินเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับผมซีรีส์รุ่น L3110 นะครับผม เลขซีรีส์รุ่นจะอยู่ตรงแท้งหมึกนะครับผมด้านขวานะครับ นะฮะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีแท้งหมึกติดอยู่กับตัวเครื่องปรินเตอร์เลยนะครับผมก็ โดยปกติแล้วนะครับผมเครื่องรุ่นนี้ นะครับผม จะมีอีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่น L3150 ที่เป็นมี Wi-Fi นะครับแต่เป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นรองลงมาหน่อยนะครับ ก็ โดยปกติแล้วจะมีคู่มือนะครับ ให้เราติดตั้งตามขั้นตอนนี้เลยนะครับผมแต่ มันจะมีอยู่ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะก็คือขั้นตอนการ เขาเรียกว่าขั้นตอนการทำความสะอาดหัวพิมพ์นะฮะหลายๆท่านหลายๆคนอาจจะยัง ทำตามยังไม่ถูกนะฮะเพราะว่ามันในแบบตรงนี้มันแค่ มีรูปภาพให้กดนะฮะ แต่บางทีกดลงไปแล้วมันไม่ได้เป็นดังที่ในรูปนะครับผมก็เลยจะมา แนะนำนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเครื่องนี้เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับผม นะฮะก็ ปกตินะฮะเครื่องก็จะเป็น ใช้งานไม่ยากนะฮะ เราก็ เซตเครื่องปกตินะครับ นำกระดาษใส่เข้าไป ทิ้งไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ช่องเสียบกระดาษอยู่ด้านหลังนะช่องเสียบกระดาษอยู่ด้านหลัง ช่องรับอยู่ด้านหน้านะฮะ โอเคนะครับผมทีนี้ ถ้าเราเซตขั้นตอนนะครับผมขั้นตอนการไล่หัวหมึกแล้วเรียบร้อยนะฮะ เครื่องจะอยู่ในสภาพปิดนะฮะก็คือปิดอย่างนี้หมดเลยนะครับผม แล้ววิธีการทำความสะอาดนะครับผม ก็คือเราให้มันอยู่ในรูปแบบปิดอย่างนี้นะฮะแล้วเรากดไปที่ตัว setting นะฮะตัวตั้งค่ามานะฮะกดแช่ไว้ฮะกดแช่ไว้แล้วกดตัวปุ่มเปิดนะครับผม กดแช่ไว้เหมือนกันนะฮะจนกว่าไฟตัวปุ่มเปิดจะติดนะฮะ โอเคนะฮะติดแล้วปล่อยทั้งคู่ฮะ แล้วก็รอ นะฮะ มันตัวนี้ก็จะกระพริบไปเรื่อยๆนะฮะ เรารออย่างเดียวฮะทีนี้ก็ มาแล้วฮะ โอเคนะครับผมออกมาแล้วก็ เราก็มาไล่เช็คนะฮะซึ่งก็ เครื่องนี้ก็ปกติดีนะครับเพราะว่าเพิ่งปริ้นได้แค่4แผ่นนะฮะผมก็หัวปกติดีนะครับผม นะครับแค่นี้เองนะครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ